ไปดูผู้ขับขี่รถแท็กซี่มิเตอร์ครับคุณนพดลครับ
ไปดูนะครับผม
เชิญครับ
ก็มีเรื่องของการลดก๊าซ NGV นะครับลดราคาก๊าซ NGV ให้กับ ผู้ใช้งานนะครับซึ่ง เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนครับ โดยทางครม.นะครับได้มี เห็นชอบแนวทางในการประหยัดพลังงานนะครับโดยเมื่อวันที่ 22 มีนาคมที่ผ่านมาได้ออก 10 มาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างที่ทนายอำนาจเรียนให้ทราบแล้วนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีโครงการ NGV เพื่อลมหายใจเดียวกันโดยให้ซื้อก๊าซ NGV ในราคา 13 บาท 62 สตางค์ต่อกิโลกรัม และวงเงินซื้อก๊าซ NGV สูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทต่อเดือน โดยก่อนหน้านี้โครงการเปิดให้ลงทะเบียนผ่าน www.ngv เพื่อลมหายใจเดียวกัน .com แต่ปัจจุบันไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์ดังกล่าวได้แล้วแต่ผู้ขับขี่สาธารณะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่สนใจเข้าร่วมโครงการหรือเคยร่วมโครงการแล้วสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02-194-4764-65
ครับครับ
และเมื่อมีการเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งเอกสารและข้อมูลที่ผู้ขับรถแท็กซี่ต้องเตรียมนะครับมีดังนี้บัตรประจำตัวประชาชน
ครับ ครับ
ใบขับขี่สาธารณะ
ครับ
นะครับบัตรประชาชนผู้ขับรถบัตรเหลืองและเบอร์โทรศัพท์มือถือ การใช้สิทธิ์รับส่วนลด NGV ก็ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนณสถานบริการ NGV ที่ร่วมรายการในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสามารถค้นหาสถานีบริการ NGV ได้ที่ PTT NGV Application App Store และก็ Google Play ด้วยนะครับ
ครับ